สุดท้ายที่จะได้ไปต่อนะครับใน AIC 2023 เป็นทีมอะไรครับหนึ่งใน2ทีมนี้ครับต้องมีทีมที่กลับบ้านและมีทีมที่เล่นต่อในแมตช์หน้าครับ10 ตัวละครในเกมนี้พวกเขาเลือกลงสนามกันครบถ้วนแล้วนะครับ ไปตัดสินกันในเกมนี้ครับถ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตทำได้ครับจะตีเสมอเป็น2-2 แล้วมีเกม 5 ถ้าบาเลนเซียซีเอฟอีสปอร์ตทำได้ครับผ่านเข้าไปเจอกับวันทีมที่รอ
ครับผม
Prepare to engage.
อยู่ครับ
เอาละครับ สี่
เดินเข้ากลางมา3ก่อนเลยครับ
โผล่ตัวมา ขอช่วยเคลียร์ wave หน่อยนิดนึง
เล็งเวฟก่อนครับแล้ว น็อกอัพคนไปก่อนครับนู่น
ถือว่ายังได้เคลียร์ครับพี่ชูเองไม่ได้เสียเกาะ skill หนึ่งไปก็เลยได้ระเบิดเกาะเคลียร์อยู่ครับ
โอ้โหเดินใส่กันก่อนเลยครับ ขนาดเป็นลูอี้ก็ยัง aggressive เหมือนเดิม
ใช่ เดินเฝ้าๆกันไปครับโอ้ว่า พี่ชูเหมือนจะเลือกไปการันตีในการที่ ให้เอสวายได้เปรียบในเลนด้านบนครับ
แล้วนี่เดอะเวิลด์กดดันเทรดดีบูมก่อนครับช่วงต้นครับ
บีบไปด้วย แคลรี่บุฟเฟ่ เกมก่อนหน้านี้ก็ใช่นะครับแทบจะบุฟเฟ่ตลอดเลยครับในช่วงของต้นเกมแบบที่ คือพี่ชูเนี่ยไปโผล่เลนอื่นแบบชัดเจนเลยนะ
ใช่ครับ เอสวายกำลังจะเข้ามาชงโง่ที่บูมไม่ทันครับแล้วดูนี่ครับกดสูงครับต้องเอาคิวๆมาช่วยครับเอสเอโดนดีบูมไล่อยู่ครับ
โอ้ยโอ้ย passive นะ
คิว
ตัวของเคสเอครับโดนต่อไปไม่เจ็บมากแต่ดีบูเมื่อกี้ เสีย wave ไป 1-2 ตัวด้วยนะครับเมื่อกี้สำหรับครีป โดนดัดแบบติดลงป้อมเลยครับเข้าในระยะที่เก็บ EXP ไม่ได้นะครับ มีผลครับการที่เลเวล4ช้าก่อนช่วง2นาที
จะดูข้างล่างครับ
เดินทำใจดีสู้เสือด้วย
หาเลเวลอยู่ครับพี่ชู ยังไม่สี่ครับ
สี่ก่อนดีบูมแน่นอนพี่ชู
<laughs>
Dragon and Slayer have appeared.
เป็นอีก play เลยครับที่พี่ชูเองเดินหาเวล4ก็คือเดินไปเกาะด้านบน
ใช่มาสี่ก่อน carry ตัวเองอยู่แล้วครับ
ใช่
แล้วเปิดมังกรเลยครับดูดำ5คนในขณะที่ SY เปิดข้างบนครับ
รอ
เรื่องนะครับตรงนี้ ไม่ได้ contest อะไรครับเอาหาไถ่หรือเปล่าเอเไม่เล่นครับบาเลนเซีย
เริ่มถอยครับกลายเป็นแค่ตัวของน้องแบงค์ที่เร่งเอาตัวของบูบัฟไวแทนนะครับ
เพราะไม่งั้นอันตรายครับมีสิทธิ์โดนเข้าบูบับต่อนะครับแล้วนี่ก็เล่น tower เท่าที่เล่นได้ครับบุรีรัมย์ ข้างบนดิตันบอยอยู่คนเดียวมีคิวคิวไปเทาะแจ๊ะอยู่ทั้งหลังด้วยคนหนึ่งครับเราไม่สนครับยิงป้อม
หนึ่งก็ต้องเอาครับ
เดินเจอครับฟอเรนติโนเจอกับตูเลนระหว่างทาง อุ้ยโดนชุดใหญ่
โอ้โห ได้เล่นก่อนครับแต่ว่าเคสเองอยู่ในพุ่มเดิมนะครับที่เหมือนจะรอเดินทำเกมอยู่เดินตัดมาแล้วครับ ตัดเลนมาจ่ายคิงส์กอรี่ใส่ไปครับ
แฮปปี้มากับนูนุครับ ในขณะที่ข้างบน SY ได้เคาะ tower หน่อยแล้วมาปวดตรง blue buff กันครับ QQ กับ SY ออกมาครับแฮปปี้
Let the dance begin.
ข้างล่างก็ดันยาวเลยนะ
ปล่อย เกมเงียบอีกครั้งหนึงครับสำหรับตัวของ
Like a riptide.
โอ้ใช้วิธีพาดีบูมเดินออกมาหาเงินเพิ่มด้วยนะครับ
ซ้อมฟาร์มหน่อยครับ แต่ล่างยังยาก
โอ้เดินสูงครับ KSA
แต่ลึกไปหรือเปล่าครับ
ไปค้ำลึกๆไม่ให้ดีบูมกลับเข้า wave ในขณะที่ฟาดคิงออรี่ไปแล้วมีพิจูแล้วทาร์เก็ตกาวปิดหลังมึงมาจะเอา
วึง
tower นี้ให้ได้พิจูพยายามจะเคลียร์อยู่โดดเมลอุดเอาตัวไปถวายแล้วไถออกมาเบสเซมชั่นลั่นออกมาตรงนี้พยายามที่เอาพิจูให้ได้แล้วพิจูก็เคลียร์หมดได้ทันทีตรงนี้ครับแล้วตายลงไป
หัวใจถวายป้อม <laughs> หัวใจถวายคีป
พยายามอย่างที่สุดแล้วครับ
ใช่ครับ
ทำทุกอย่างครับ
อุ้ยดักสูงแต่ว่า นูนูเองก็ไวเหมือนกันครับ
The iron defense line has disappeared.
เดินมา
Send in the ballista.
ให้ลงหลุมฮะไอ้สบายบอก เคลียร์กันไปครับจ่าย damage กับ tower ได้ดีอยู่นะครับสำหรับตัวของบุรีรัมย์แต่ตัวของบาเลนเซียก็จ่ายได้บ้าง เซ
แล้วเดินข้างหน้าแต่โหนมาข้างหลังครับเจอเดอะเวิลด์ต้อง
อุ้ย
flicker หลบครับเออยู่ข้างหน้าติดอยู่ฟาดคิงออรี่ไปตรงนี้เอาตัวเองออกมาได้หรือเปล่าแล้วพยายามแล้วก็แชนออกไปครับน้องแบงค์ปิดไม่ลง
เอ้ยเอ้ย เล่นต่อ เรียกเลยพาวเวอร์นะครับแล้วรอจะ engage อีกรอบหนึ่งเพราะว่าปิจูยังไม่ได้จ่าย ulti ด้วยนะครับ
แล้วโอนมารอบ2แบบนี้ KSA จะเอายังไงดีต้องถอยแล้วมีแฮปปี้มาแล้วพยายามที่จะ
ต้องถอยครับ วับ อู้เกือบ
โอ้ยว้าออกไปตรงนู้นแต่ตายอยู่ดีนะครับแล้วตรงนี้มาเบสเดชั่นลั่นออกมาจะพยายามสู้ได้หรือเปล่า
อ้าว ไม่ได้ไปนะครับแฮปปี้
ไม่ไหวจริงๆครับแล้วข้างบนจูงกันไป
คิวคิว
ได้ tower ไปแล้วครับตรงนั้นแต่ว่าได้คิวข้างบนเหมือนกันครับ
คิวคิว โอ้โหแต่ยื้อไว้นานจังหวะเคสไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวของคอสเดนระเบิดหรือว่า
แลกกันไปกับลิตเติ้ลบอยครับ
red buff นะเมื่อกี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
แล้วอ้าวไหลต่อตรงกลางเลยครับ มุมสูงแฮปปี้พยายามที่จะจ้วงเข้าไปดึงไม่โดนแต่ว่าได้ไหมเหลือ140
โอ้โหจังหวะ ดีเจ นูนุ
สแคต
ผลักออกไปก่อนเมื่อกี้ ไม่งั้นนี่เสีย power ตรงกลางด้วยนะครับสำหรับบุรีรัมย์แต่ว่าตอนนี้ก็เสีย wave ฟรีนะครับ
ครับ
ในส่วนของเลนล่างที่เดี๋ยวต้องตามมารับนะครับ โหโยกปั่นป่วนจัดๆครับวาเลนเซีย ใช้เรื่องของการทำ map เป็นหลักเลยครับ
หัวใจสำคัญจากตอนที่ได้แล้วไม่ได้ tower นะครับ
ใช่ครับ
ตอนที่พี่ชูเคลียร์หมดนั่นแหละครับ แล้วเป็นฝั่งของบาเลนเซียที่ได้ รีกลับมาแล้วบุกบ้างครับ
ตัดบูบับไปได้ด้วยครับพี่ชูมาอีกรอบนึง
โอ
ตรง้นี้
ยเดอะเวิลด์เจอหน้าพี่ชูแล้วยิงจะต่อสไลด์ขึ้นหน้า
เอาอีกแล้ว
ยิงต่อแล้วชาร์จเข้าไปฟาด
เอาอีกแล้ว
ulti เข้าไปจะเอาให้ได้แล้วยิงป้อมไม่สนแล้วแต่มาแล้วครับจังหวะนี้แล้วเรียกออกไปโอ้โห
เอาอีกแล้ว ไม่สน โอ้ยเกือบไม่ได้กลับ
วินาทีสุดท้าย
เดี๋ยวว่าตัวของน้องแบงค์อยู่ไกลนะแต่ว่าในขณะเดียวกันครับได้ tower ด้านล่างก็จริงแต่ก็ต้องแลกกับ tower ตรงกลางครับ
2-2ครับสกอร์เลยการเงินนี่บาเลนเซียครับฉีกออกไป
ถึงแม้ว่าจะเป็นใน comp ของรูอี้ที่ไม่ได้สนเรื่องของการเสีย tower เทียนอเท่าไหร่ถ้าถึง timing รูอี้เนี่ยมันก็ยังพอที่จะดันสวนได้นะครับแต่ว่าอย่าลืมว่า scaling late game ของวาเลนเซียเองมีทีริที่รออยู่รวมถึง QQ ที่ damage ค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
ในทางอย่างเกมนี้นูนูต้องถอยออกมาออกเป็น Knight Plate ด้วยนะครับ เรียกว่าเพื่อเอาชีวิตรอดแล้วครับ ตรงนี้เอาเกราะก่อนครับ creep wave บนกำลังจะมาด้านล่างด้านล่างหมัดมวยกันอยู่น้องแบงค์ไปเล่น
วาร์ปไปแล้วแต่ว่า ไม่ไปดีกว่าไปแต่แสงครับแล้วน้องแบงค์ออกได้ครับ
โอ้ เหมือนว่า warp แบบ เรียกว่ากลางเลนแล้วก็นูนูก็ใบใส่นะครับ แต่เห็นว่าพี่ชูจ่าย Angel Spender ไปแล้วนะครับน่าจะเป็น คราวของบุรีรัมย์ที่ได้เล่นบ้างนะครับตรงนี้ยังมี Sacred Ground ด้วยนะครับ คิวคิวกดดันตรงกลางอยู่เคเซแต่ตรงนี้คลิป
เจ้า tower แล้วโอ้โหวางหลังป้อมเลยครับ
ยอมครับ เอา tower ขึ้นมาก่อนครับสำหรับตัวของบุรีรัมย์
จริงเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าพี่ชูได้ warp ไปหาน้องแบงค์เนี่ย ไม่แน่อาจจะได้บุกก็ได้นะบุรีรัมย์
ใช่ครับ
พอไม่ได้ไปปุ๊บสวนไฟไม่ได้นะได้แค่ดันกลับมาครับ เพราะสองตัวจะเหลือแค่เอสวายกับตัวของดีบูมทันทีนะเมื่อกี้นี้
ใช่ครับ
ไม่มีตัวปกป้องแน่ครับ เริ่มเล่นเนี่ยครับแก๊งสามชาพากันจูงกันไปครับ บาเลนเซียก็จูงสามเหมือนกัน
จูเหมือนกัน โอ้ให้น้องแบงค์รับ wave เอา เช็คก่อนมีกี่คน เช็คแล้วว่ามีเยอะ ไม่เล่นโอ้แล้วดูคิวคิวมุมนี้อีกแล้วครับปุ่มบวงตรงกลาง ทางใหม่ไปครั้งนึงครับ พี่ชูกับดีบูมออกด้านบนตัวของน้องแบงค์โผล่ด้านล่างครับ
Dragon and Slayer have evolved.
ไปมอง เลือกปะทะหรือเปล่า
Cannoneers have spawned.
ตรงนี้
เอ ใส่ไปตรงคิวครับหลบได้แล้วบีบมาแล้วครับเอต้องเสีย flicker แล้วเมเลอุสตามมาแล้วจะโหนมาครับน้องแบงค์อย่างนี้น่าจะได้
ถ่ายไม่โดน เสียฟิกเลยครับ
object นะครับ
ต้องกลับบ้านไหมครับสำหรับตัวของ
อุ้ยแล้ว เอ
KSA แต่สบายไป เคลียร์กลางไวออกเคลียร์ไวตรงนี้จาก QQ
ยังไม่ได้เปิดครับ เห็นว่าเจ็บแต่เขาส่งกลับบ้าน retake ไวนะครับ
ใช่ครับ เหมือนอยากจะเรียก Sacred Ground ก่อนนะ
อุ้ย
นี่เรียกใช่ไหมล่ะ
เอาอย่างนี้เลยหรือ
เรียกใช่ไหมล่ะ
แล้วโผล่มา แล้วตะใส่อุ้ย ต่อตัวไปแล้วตรงนั้นแล้วทำให้อย่างนี้เลียวมาเอสวายมาทันนะครับด้านขวาแล้วก็
เฮ้ยน้องแบงค์
warp ใส่ไปน้องแบงค์ต้อง double tap ออกไปแล้วในขณะที่พิชูเกือบล้มแล้วไม่ล้มแต่ว่าดีบูมยังออกไปหามุมอยู่หลังกำแพงได้สำเร็จครับไอตีฟรีอยู่
เอาแล้วไหลถึงที่บูม แต่คิดว่าน่าจะได้ตัวของอีเพซเยอร์นะครับสำหรับบุรีรัมย์ครับจังหวะที่เดลต้าบอยไหลมาถึงตรงทางฝั่งของดีบูมที่ต้องเสีย flicker ครับจะมา trade object เท่าครับแต่ว่านูนุเดินผ่าน SRY โดนเรียกเลือดไปก่อน
แล้วมีไหมจังหวะที่เรียกมาแล้วแต่ไม่ทัน
ทันหรือเปล่า ทันหรือเปล่า
มาไม่ทัน ติดการจราจรครับข้างอยู่ระหว่างทาง
คิวเลือดไม่พร้อมนะครับ
Dark Slayer has been summoned.
ฟูซิเลตไล่ไปก่อนครับ
สาดเข้าแล้วลอยไปก่อนพี่จูเอาอีกแล้วพี่จู
แต่เจ็บครับโดนสวนกลับมาแล้วยิง tower อยู่เอาตัวของพี่ชูกลับมาข้างหน้าแล้วโหนมาสำหรับน้องแบงค์
บอกยืนอีกแล้วยืนอีกแล้ว โอ้โห กัดฟันเลยพี่ชูโอ้โห เน้นเนื้อครับยอมรับเท้าก่อนครับเพื่อที่จะ
ฟันแข็งแรงมากเอาจริง
ใช่ครับ
กัดมาหลายกรอดแล้วนะครับแล้วตีแทงสดตีสด
ไม่สนไม่สนเดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวกลับบ้านได้เดี๋ยวกลับบ้านได้
2-2 ครับการเงินเท่าๆกันครับ tower ก็คนละ3 tower ครับ
ครับผม
object ฝั่งละ3ตัวเท่ากันเลยครับ
โอ้โหโนโนเกมนี้ไม่เอา damage แล้วฮะ แทงก่อนครับ
เอา cooldown กับแทงให้ไหวครับยืนให้อยู่ครับ แต่ก็มองว่า damage เพื่อนร่วมทีมก็มากพอนะ
ใช่ครับ เคลียร์ยังไงดีครับตัวของ VCF
ค่อยๆเล่นครับ ไปแล้วครับลิตันบอยจ้วงไปเจอหน้าคิวคิวแล้ว flicker ฟาดไม่โดนครับเคสเดย์
โอ้โห เยอะใส่เลยครับ
แล้วอ้าวมีคนเคลียร์ตรงกลางอยู่ไม่รู้ขอยิง tower tier 3สักหน่อย แล้ว ฟูซิเลตตาดเข้าไปอุ้ยแต่นูนูเจ็บหนักมากครับแล้วข้างหลังน้องแบงค์มาตรงหน้านูนูแล้วกดแข็งหลบแล้วอ้าวละครับจังหวะนี้เพื่อน
เอ๋นูนู
retake อยู่บนป้อมบนบ้านแต่เอายังไงดีแฮปปี้โดนเล่นไปแล้วนะครับ
เดอะเวิล กดแข่งครับ
อุ้ย
จะโดนไล่ไปเองนะจะไม่เสีย tower ด้วยครับแล้วก็ตรงกลางเอง ตัวของรถถังก็ไปยิง tower ตรงกลางเกือบจะแตกเหมือนกันครับ
นูนูครับ
บาเลนเซีย
วาง Sacred Ground สูงครับ2-3แล้วไม่ได้ tower ด้วยนะครับ น้องแบงค์มุมเข้าสวยนะเมื่อกี้นี้
ใช่ ถึงนูนูยืนมันไม่อยู่ในระยะที่จะลงหลุมตัวเองด้วยนะครับสำหรับนูนูแล้วก็พอโดนน้องแบงค์คว้าคอเสื้อไว้เสียแข็งก็จริงแต่ว่า
ครับ
ต้องล่วงไปด้วยนะครับ
ไม่รู้จะรอดยังไงครับ
ใช่ครับจังหวะไปถึงแล้วแล้วก็เกือบลามไปถึงตัวของเดอะเวิลด์ด้วยนะครับ
และแฮปปี้เองก็ดีว่าตัดสินใจแทงออกนะครับ โอ้การเงินน้องแบงค์ เยอะกว่าแฮปปี้ประมาณ1,000ครับ
ในเรื่องของตัว damage นะครับของ VCF damage เรื่องของการเงินค่อนข้างดีนะครับ
ใช่ครับ
ทั้งตัวของน้องแบงค์แล้วก็ดีบูมนะครับ เกมนี้แฮปปี้ก็น่าจะเป็น full damage เหมือนกันนะครับ
ท้ายเกมมันพลิกสถานการณ์ได้นะครับ อย่างที่บอกว่าแทงแรงด้วยดูดเลือดแรงด้วยนะครับ แต่โดนปิดหรือเปล่าคู่บน
ทักทายก่อนแทงหนึ่งที
ลิตเติ้ลบอยกับแฮปปี้
เรียกมาไหม
เรียกไหมยังไม่เรียก แล้วเขามาดิครับมาดิครับถาโถมไม่เรียกใช่ไหมครับ
ไม่เรียกใช่ไหม ไม่เรียกใช่ไหม เรียกไหม
ไปเล
อ้าวช้าไปแล้วครับ
ย ไม่เรียกตั้งแต่แรกครับแล้ว5 วิ ขึ้นพอดีด้วยครับ ไปเสียดายตอนแรกไม่เรียกครับ
โอ้โห
ได้ฟรีเลยครับเอ้ยจะเอา2 buff หรือเปล่า
ไม่ทันด้วยหรือเปล่าครับตรงนี้ตัวของบุรีรัมย์ที่จะไปเอามังกรใหญ่แต่ว่า
ต้องรีบตีครับ
บุรีรัมย์เหมือนจะตัวของมาเลเซียไม่สนแล้วครับเอาป้อมดีกว่าฮะ
เอา tower ครับอ้าว
ได้ตรงกลางด้วยครับ
แล้วยาวกลับเลยหรือเปล่า ป้อมบนด้วยหรือเปล่า
กลับครับ
แล้วทันหรือเปล่าเพิ่งตีแป๊บเดียวโอ้ยแล้วกลางก็มา
ดีบูม ตีกลาง
ตีกลางก็มาอ้าวข้ามมาแพงไม่ข้ามด้วยครับทางด้านเคสเอแล้วตีคน
เคสโดดไหมครับ โดยแอปปี้
ตีมาจะตายเอาครับต้องลั่นเบสเลฟชั่น
โอ้โหไม่ลงเลยครับ
พร้อมกับอันตีของเคสเอแล้วคิวคิวเจ็บหนักครับ
ลงหลุมไม่ไหวครับเคสเอบอก ไม่ถ้าลงหลุมนี่น่าจะมีแค่กายหยาบที่ไปกายละเอียดไม่น่าไปด้วยครับ
แรงจัดจัด
ด้านล่างมาและ tower ด้วยครับสำหรับทางฝั่งมาเลเซียแต่ว่าคิวเจ็บนะครับอาจจะต้องไป reset กันใหม่ ในการใช้อินฟิเซเรียตรงนี้ครับ
แฮปปี้บอกเอ๊ะยืนแป๊บเดียว โอ้เจ็บจัดจัด แล้วบีบมาเคสเอมุมนี้
บีบมาแล้วครับ
บังให้เพื่อนอยู่แล้วเพื่อนพยายามจะเคลียร์สูงครับ
ลัน เอาลอนฟิวรี่ไปก่อนครับมี Vanguard wave ไปหนึ่ง wave ก็กำลังจะมานะครับแต่ว่ายังพอกันไว้ได้นะครับสำหรับบุรีรัมย์ ยังมี buff ในส่วนของ Holy Light Dragon อยู่นะครับ มาเล่นดีบูมขึ้นแต่ดีบูมจั่วนู้
โอ้โหแล้วดูดีบูม โอ้แต่ละครั้งนี่
Let the dance begin.
ตัวก้าวครับ เข้าหน้าสั่นกันหมดครับแล้วจะลงหลุมได้ไหมอุ้ย
เอสเอ โอ้โห เม้มทุกช็อตนะ
แม่
โอ้โหจังหวะจะเข้าจะออกนี่ต้องระวังเลยครับว่าดีบูมเองจากตอนแรกเนี่ยคือเพื่อนพาไปซ่อมฟาร์มด้วยนะครับ
ครับ
มีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า flicker ตรงนี้ลิตเติ้ลบอยกับทางฝั่งของ KSA มีนะครับ แล้วก็วาเลนเซียก็ยังทาง map เล่นอยู่ครับกดดันในส่วนของ การเลยหัวโค้งแม่น้ำ สำหรับตัวของบาเลนเซีย
โดนเกมบุกของบาเลนเซียขึงแล้วครับทางด้านของบุรีรัมย์ ตาม 3,000 ด้วยครับ
แต่ว่า The World เองก็มี Wolf Slaughter แล้วนะครับ
ครับ
ตรงนี้ เช็คพุ่มข้างก่อนครับเผื่อมีเซอร์ไพรส์ The Boy ยังไม่กล้าไปเปิดจังหวะแรกนะครับตรงนี้จังหวะที่จะ ไหลไปเปิด
Let the dance begin.
ไม่มีให้เห็นนะครับ นูโนเองของเอาตัวรอด 100% แล้วครับ ไอเทม 4 ชิ้นตรงนี้มีทั้ง Aegis แล้วก็ Arctic Orb นะครับ ยังขึงเอาไว้หน้า บ้านของบุรีรัมย์ครับ บาเลนเซีย
แล้วจูงจะจูงสูงแต่จะโดนปิดก่อนหรือเปล่าครับถ้าไม่รีบลงหลุมเนี่ยเขามาแล้วนะครับ
โอ้เขาจ่าย damage ตะคีบรัวๆเปิดก่อนเรียกรวมพล
ล่ะครับ เรียกรวมแทนเหรอครับ
แต่เขาบอกว่าก็รวมไปแล้วกัน
อ้าวหนีดิครับ
หนีก่อนแต่ว่าแฮปปี้กำลังเดินปิดตรงนี้พี่จูติดสโลมาแล้วปาดอกไม่โดน
ทันไหมแล้วปาดอกไม่โดนต้องรีบสลายโตสลายยังไงดีลงได้ไหมลงได้ไหม
ลงไปหนึ่งชุดแต่ชุดสอง
แม่ อัลบั้มแรกขายดีไปหน่อยลงชุด2มาเกือบไม่ทัน โอ้ยเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน
โอ้จากบุรีรัมย์บอกจากวันนี้ผมจะสวน
ดีว่าบาเลนเซียก็ไม่ผีผามนะครับแต่อุ๊ยเปิดเลยเหรอ เปิดเลยนะครับ
มาไวอยู่นะ
แล้วเอาโหนได้เร็วแล้วนูนูยังติดตรงกลางอยู่แล้วเอายังไง
เอเซ
แล้วแฮปปี้เลือดไม่ค่อยพอเท่าไหร่แต่ว่าข้างหลังโหนมาใส่ในขณะที่ข้างหน้าคำอยู่ทาเกกาวางลงไปลงหลุม retake อีกหนึ่งรอบแล้ว forward charge ไปไม่โดนพี่ชูครับแต่แฮปปี้แทงคิวไปแล้วดึงไม่โดนข้างหลังยังอยู่ไหมยังอยู่ครับน้องแบงค์ยังอยู่ตรงนั้น
คิว
แล้วเขาพยายามที่จะเล่นต่อครับตรงนี้
โอ้ แบบน้องแบงค์น่าจะไปทำเวฟแล้วครับ
พี่ชูเห็นแล้วทำเว็บอยู่พี่ชูก็เห็นแล้วแต่วัดก๊อตแล้วครับแบบนี้พยายามที่จะรอไถออกน้องแบงค์โหนมานูนูจะตายครับจังหวะนี้นัวอยู่ด้านในแล้วนูนูลงไปก่อนคนแรกแล้วเป็นก็อตสเลเยอร์ของทางด้านของบาเลนเซียเซียบีสปอร์ตที่ได้ไปแล้วไต่ต่อครับทางด้านของรอตบ
เอาดูตาย บาเลเซีย ลิตเติ้ลบอย ลิตเติ้ลบอย
พยายามจะรับอยู่แต่มีฮิวลงมาครับวาร์ปมาสวนแล้วตายกันไป3แล้วนี่คือลิตเติ้ลบอยที่พยายามจะ
แต่เพื่อนลงมาแล้ว ลำ
ทำในสิ่งที่ต้องทำกับเคสเอแล้วลำอยู่แต่ลำไม่ไหวแล้วครับแล้วแบบนี้เป็นเอชครับพร้อมกับการเดินมาแล้วเป็น
ผมลำ
triple kill ของ SRY ฮะ
โอ้โหบอกเลยว่าตรงนี้เป็นการตัดสินเลยครับแล้วบาเลเซียเซียมสปอร์ตครับ 3-1 ครับในหน้าเพจอัพแล้วฮะ
แน่แน่ครับแน่แน่นอนนอนครับตรงนี้
โอ้โห
เดินมาครับ แล้วก็ปิดเกมทีนี้แล้วเอาพลังตรงนี้ครับไปต่อไปเจอกับวันนี้สปอร์ตครับเอาชนะไปได้ซีรีส์นี้ครับ3-1ฮะ ดูเขาทำได้ครับ
โอ้โห ใน เรื่องของรายละเอียดเกมนี้นะบาเลเซียก็